โอ้โห มันสิตกตมแล้วบัดนี้ข้างนึงอะ เอา <laughs> ไป ไปก่อนกู กูสิเบิ่งอัน <laughs> วางข้ามก้อนหินให้ ไป พาเขาไปตัดหญ้าไฮ่นา นี่ก็ป่าอ้อยพุ้น พู้น ด้านนั้นก็ด้านตะเวนตกพุ้น ไปพุ้นละ ด้านนี้ก็มาหา เพราะว่าอาชีพเกษตรกรเนาะ อาชีพทำไร่นาตัวนี้ เอา มาตัดหญ้าครับ นี่ที่นา <coughs> ให้หน้าดินมันแห้ง เดี๋ยวจะเอารถไถมาไถ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ให้น้ำมันเข้านา ถ้าน้ำเข้านาแล้วมันจะทำยาก ตอนนี้ก็มาตัดหญ้าตามคันนาให้มันเตือนดีแล้วก็ แล้วค่อยเอาน้ำใส่ น้ำใส่แล้วก็ไถคาดปักดำนะครับ ช่วงนี้กำลังดำนาพอดี ช่วงนี้กำลังถึงหน้านาดำนาพอดีเลยนี่ กรกฎา ประมาณวันที่ 5 กรกฎานี้ก็คงจะได้ดำแล้วล่ะ กล้ามันจะได้เดือน กล้าเราให้มันได้เดือนกับ 5 วันหรือ 7 วัน เพราะว่าต้นกล้าจะได้แข็งแรง เวลาเราหลกมาปักดำ ถ้ากล้าได้เดือนเดียวหรือได้ 1 เดือน กล้ามันยังอ่อนอยู่ เวลาเรามาให้คนไปถอนกล้า ให้คนไปถอนกล้า เวลาถอนมันก็ เพราะว่ากล้าเรามันอวบ มันอาจจะเฉาหรือเหี่ยว ก็เหี่ยวก็ไม่นานหรอก ถ้ากล้าอยากจะให้มันดีจริงๆ แข็งแรงก็ประมาณเดือนกับ 7 วัน หรือเดือนกับ 10 วันนี่ คือโอเคเลยนะครับ มาถ่ายอยู่มุมสูง มุมสูง อ้อย ไฮ่อ้อย พู้นเถียงนา เถียงนา พู้นไฮ่นาเพิ่นตัดหญ้ากันแท้ อ้อย ปลูกต้นเดือนมีนา 66 ครับ อ้อยประมาณ 4 เดือน แต่ว่าเข้าไปท่วมหัวแล้วล่ะ ดินมันก็ติดห้วย นี่ครับ ห้วย ห้วยน้ำ ห้วยสระบัว พู้นมันสิลงไปพู้น พู้นลงไปข้างล่างพู้น ลูกน้องก็ตัดหญ้านำต่อฝั่งห้วย แล้วก็ข้างป่าอ้อยมานี่ ลูกน้องตัดหญ้าอยู่นี่นั่น เสียงงอกๆ อยู่นะ นี่สระบัวสระน้ำ เอาใส่น้ำนี่ ใส่น้ำนี่ทั้งขึ้นน้ำอ้อย ทั้งเฮ็ดการเกษตร เฮ็ดนาเฮาก็ใส่น้ำตัวนี้นะครับ โอ้ ใส่ได้ ใส่ได้ เพราะว่าขึ้นมามุมสูง โตยืนอยู่นี่ <laughs> มันสิเป็นแท็งน้ำเก่าเนี่ย แท็งน้ำเก่า มาสลาม มาสลามนี่ก็คือภาษาอาหรับดอก เวลาเขาสิจากกันไป คันบ้านเฮาก็บายบายนั่นน่ะ เขาก็ใช้คำว่ามาสลาม ภาษาอาหรับเนาะครับ